นักกะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
เอาเติมแหมเหรอ
ไปเดินกาดมาไปเจอใส่ ใจเวลานิดนึงนะครับ อันนี้มันจะเหนียวจะแข็ง ธรรมดาต้องตุ๋นไว้กินแมลงนี่ต้องตุ๋น
นักกะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
เอาเติมแหมเหรอ
ไปเดินกาดมาไปเจอใส่ มันว่าตัวเดียวอันเดียวนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นของวัว เราจะต้มเค็มนะครับต้มเค็ม บ่ใช่ต้มขมนะครับต้มเค็มแต่ใส่เพียไปหาน้อย ครับนี่นะครับเครื่องที่เขาจะตำก็มีหอม หอมแดงเนาะ หอมขาวข่าจะไคร้ นะครับหากผักชี หอมแดงตำด้วยนะครับตำด้วยตุ๊บด้วยใส่ไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะหั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีนะครับต้มเขาจะใจ เป็นหม้อไฟนะครับถ้าจะเข้าท่านะครับกับอากาศหนาวๆนะครับ ตอนนี้ก็ซับเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะตำเครื่องก่อนนะครับเราจะต้ม นะครับ อันนี้เอาสดน้ำมันฮ้อนใส่หม้อไฟให้หน่อยนะครับเนาะ ตุ๋นไว้มันๆหน่อยนะครับเสียดายไปปะ ขำไปหน่อยนะครับ ส่วนที่เขาจะตำนะครับจะมีเกลือข่าจะไคร้หอมแดงหอมขาว กะปิแล้วก็เม็ดผักชี นะครับรากผักชีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะต้มกับเตาถ่านนะครับต้มไปเรื่อยๆนะครับใครชอบรสชาติที่มันออกเผ็ดๆหน่อยก็ นะครับตุ๊บพริกขี้หนูใส่ตัวนี้นะครับ เพิ่มหอมแดงจะไคร้นะครับข่าลงไปตัว นะครับเครื่องปรุงที่เขาตำก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับใส่ยาฆ่าเชื้อรอเลยครับนี่ เตาถ่าน ครับ ตักฟองมันออกสักหน่อยนะครับ ใจเวลานิดนึงนะครับ อันนี้มันจะเหนียวจะแข็ง ธรรมดาต้องตุ๋นไว้กินแมลงนี่ต้องตุ๋นตั้งแต่เมื่อตอนแล้วนะครับ สุดยอดเมนูแล้วครับนี่ ใส่หม้อไฟเนี่ยนะนี่นะครับ น่ากินน่ากินครับ ส่วนหอมแดงนี่เขาจะเจียวนะครับ โรย หน้าเห็นน้อยนะครับเพิ่มความหอม ใบมะกรูดเดี๋ยวก็ใส่ครับใส่ตัวนี้เดี๋ยวมันจะขมรสชาตินะครับ เป็นเพี้ยเดี๋ยวก็ใส่น้อยนะครับเพี้ยมีให้น้อยนะครับ นี่ครับหอมแดงเจียวนะครับเอาพอประมาณ เดี๋ยวไปโรยใส่ในต้มซุปเลยนะครับ น่ากินขนาด ฝีมือแม่บ้าน ให้หน่อย <laughs> ได้หันหน้าเหมือนละ <laughs> โอเค ก็ เทียบเป็นให้มันน้อยเดียวนะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ไว้เหี่ยนะครับจะเหลือที่แบบใส่แล้วครับ นี่ครับใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับมันเหนียวอยู่นะครับ น่าจะ หมดทานนี้ก่อนนะครับเนาะสักน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจิ้มกันพอ นี่ หอมแดงเจียวนะครับกับพริกแห้ง เอาย่างทานเดี๋ยวฮักใส่ตัวนะครับอ๋อสุดยอด ได้ตีแล้วครับ พอได้หาหม้อไฟบดเจอนะครับเนอะอุ้ยนวลถ้าอย่าเอาไว้จังไดหมู <laughs> เที่ยววะเนี่ยขออนุญาตเป็นถ้วยใส่ถ้วยแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวตักก่อนนะครับเนอะครับ พริก แห้ง โรยไปครับ ยอดสุดยอด ต้นหอมผักชีชีฝรั่งนะครับ ขาดไม่ได้คือหอมเจียวนะครับ เกือบ หน้าตานะครับ สุดๆอะ ครั้งแรกนะครับที่ทำนี่นะเดี๋ยวมันมาจิ้มกันพอนะครับ รสชาติจะเป็นไรผงเนื้อ ไอ้ อันอย่างก็ตัวเดียวอันเดียวเขา เปื่อยหรือยังนะครับ มา จิ้มพอนะครับ กับพริกด้วย หอมเจียวด้วย ลองดูลองดู นุ่ม ต้มไว้เมินที่เปื่อยดีนะครับสุดยอดเลย หอมกำจ้ะ น้ำซุปจริงๆถ้าใครอยากแบบ กินให้มันออกรสชาติ ต้มแซ่บก็ต้องใส่มะนาวตัวเองนะครับ สองนิ้วเลย สุดยอดครับเมนูนี้ ลองมาเนี่ยพอนะครับ หรือว่าใครจะมีสูตรยังได้แหมกระบอกนะครับ ตัวเดียวอันเดียว สุดยอดครับผม วันนี้ก็ง่อมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นั่งกินคนเดียวผมอ่ะ เดี๋ยวของหมูว่างนะครับวันนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นานๆนี่มันเมินได้ถ่ายคลิปกัน นะครับพอดีไปปะในกาดพอดีนะครับก็เลยมาลองเนี่ยพอ ลำแบบให้เป็นหม้อไฟซ้ำดีนะครับกินกันหลายคนเนี่ยสดน้ำร้อนๆตัวเอง ครับมันจะล้ำอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย มานี่ แมวนี่มันชอบทำ
ครับ จะได้ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจนะครับ เหมือนจะลงคลิปให้เตือนะครับเนาะก็บ่เป็นอย่างนะครับ เพราะช่วงนี้มันบ่ค่อยมีเวลาด้วยสปะสเปดครับหลายเรื่องหลายเล่า แล้วก็อากาศก็หนาวด้วยตอนกลางคืนนะครับออกไปไหนก็บ่สะดวก ไปใส่เบ็ดปักเบ็ดป่าก็บ่กินนะครับ <laughs> โอเคครับจะได้คลิปหน้าเฮาปะกันครับถ้ามีเมนูเด็ดๆก็จะถ่ายทำกันให้เตือนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวปะกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ